สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ และในคลิปนี้จะเป็นการรีวิว deck พิษครับทุกคน deck นี้ก็คือ deck Dragalge Naganadel แล้วก็นิฮิเลโกะครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ใส่ดาร์กไลท์เนื่องจากว่าตอนที่ผมเล่น deck เอฟโซนะเวลาดาร์กไลท์ขึ้นตัวแรกนะ บอกเลยว่าตายตลอดเลยครับ แพ้ตลอดเลยเพื่อนๆ ผมก็เลยจัดมาเป็นตัว naganadel มาแทนนะครับ แล้วก็ตัว naganadel อ่ะมันเปิดได้เลยนะครับ ถ้าเราเล่นคนแรกผมก็ถือว่าดีนะครับทุกคน ถ้าเล่นคนที่ สอง ก็เล่นในส่วนของตัวดากันมานามนี้ก็ได้นะครับผม ผมได้เอาไป test นะครับในโหมด unranked ทั้งหมด แปด แมตช์นะครับ เราชนะ หก แพ้ สอง ครับทุกคน สอง ตาที่แพ้นะแพ้ตัวเมกาอัลเทเรียครับ เราสู้ค่อนข้างลำบาก และมีตาหนึ่งเขาใส่ตัวพวงหลีดมา anti สถานะผิดปกติด้วยนะครับทำให้เราสู้ไม่ค่อยได้ครับเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของตาที่ชนะทั้งหมด หก ตาจะมีเพื่อดู ห้า ตาเนื่องจากว่าอีกหนึ่งตาเขาออกไปก่อนฉากไคลแม็กซ์ครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเราดูความสามารถของการ์ดแต่ละใบเลยนะครับผม ในส่วนของตัว poipole นะแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับผมได้ทอยเหรียญสองเหรียญครับทุกคน ทอยได้หัวกี่เหรียญนะครับเอาหัวคูณยี่สิบ กลายเป็น damage ครับแล้วทอยได้ก้อยหมดเลยก็ damage ศูนย์นะมีเลือดหกสิบครับเพื่อน แล้วเมื่อเขา evo นะครับจะเป็นในส่วนตัว naganadel นะครับมีเลือดหนึ่งร้อยครับแปะหนึ่งจี้ตีไปสี่สิบ damage ครับทุกคนเมื่อตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษด้วยนะครับตัวนี้เป็น Ultra Beast นะครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของนิฮิเลโกะนะครับเราก็ใส่มาสองใบนะครับผมแปะสองจี้ตีไปสามสิบ damage เมื่อตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามติดพิษด้วยนะครับผมแล้วเขาจะมี ability นะก็คือสถานะติดพิษนะครับบวก damage เพิ่มขึ้นสิบครับทุกคนปกติเมื่อเราผ่าน turn ติดพิษจะลบสิบใช่ไหมครับถ้ามีนิฮิเลโกะหนึ่งตัวก็ลบยี่สิบนะครับผมแต่ถ้ามีนิฮิเลโกะสองตัวบนสนามก็ลบเพิ่มอีกสิบกลายเป็นรวมสามสิบเลยครับเพื่อนๆอ่าครับแล้วในส่วนตัว skrelp นะครับผมเมื่อเราแปะหนึ่งจี้ตีไปนะครับยี่สิบ damage มีเลือดห้าสิบครับทุกคนเราจะใส่อีกตัวดึงมาก็ได้แปะสองจี้ตีไปนะครับแต่เขามีเลือดหกสิบนะครับผมผมมองว่าอยากทำ damage ยี่สิบ damage ก่อนมากกว่าครับเพื่อนๆในส่วนของตัวดากันนะครับเป็น อี เอ็กซ์ มีเลือดหนึ่งร้อยห้าสิบครับเพื่อนเขาแปะสองจี้ตีไปแปดสิบ damage นะครับแต่มี แต่เขาจะมี ability ด้วยนะครับเมื่อเขาอยู่ที่ active นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตีมาฝ่ายตรงข้ามจะติดพิษครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามีนิฮิโรโกะอยู่บนสนามสองใบนะเขาตีมาใช่ไหมครับอ่าเมื่อเขาผ่าน turn เขาลบไปแล้วสามสิบครับทุกคนเมื่อเราเข้า turn มาสามารถเอาตัวดากันตีได้นะอ่าก็ตีอีกแปดสิบ damage นะครับผมแปดสิบบวกสามสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบเมื่อเราผ่าน turn บวกอีกสามสิบนะครับกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับทุกคนแล้วเมื่อเราติด red ตีไปนะครับเขาเป็น อี เอ็กซ์ เนาะ damage สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับเพื่อนๆเป็นการเคาน์เตอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับผมในส่วนโปเกมอนเนี่ยเราใส่มาอย่างละสองเนาะเราได้ใส่โปเกบอลเสิร์ฟอีกสองนะโปรเซอร์รีเสิร์ชจวดสองนะครับผมสี่ใบนี้เป็นสามมันของ deck เลยนะเรามีเอสปีดมาหนึ่งใบนะมาเผื่อเนาะถ้านิฮิเลโกะขึ้นตัวหน้าเราอาจจะถอยมาก็ได้นะเอาตัวเนี่ยครับผมนากาโดขึ้นไปลุยอ่ะผมมองว่า work กว่าครับเพื่อนๆอ่าเราได้ใส่ red card มาหนึ่งใบมาตัดไม้ตัดมือนะครับผมแล้วก็มีไซรัสในการปิดงานหนึ่งใบนะครับ red ก็เอามาปิดงานหรือว่าตอด damage ให้เขาไม่กล้าตีส่วนเรามาให้เขาติดพิษก็ได้ครับทุกคน เราได้ใส่ลูซามีนมาหนึ่งใบนะครับมาเป็น key card เหมือนกันนะครับทุกคนสมมุติเราเล่นแล้วในส่วนของตัวดากันตายไปแล้วนะครับผมแล้วก็เราไม่สามารถลงตัว naganadel นะครับหรือดากันอีกตัวนึงได้เราก็ใช้นี่เลยครับผมลูซามีนดึงจี้มาให้นิฮิเลโกะขึ้นไปลุยก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเราได้ใส่ Copycat มาหนึ่งใบผมถือว่า Copycat เป็นการ์ดที่ดีมากๆ เนื่องจากว่าบอร์ดของเราอ่ะเราสามารถ spam board ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวร่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีร่างสองเราสามารถ evo ให้กันได้นะลงเสร็จแล้วอาจจะการ์ดเหลือน้อยก็ใช้ Copycat ก็ได้ครับทุกคนหรือต้องการหาตัวที่อยากได้ก็ใช้ Copycat ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ deck นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นตัวคนแรกเนาะก็เอาตัว naganadel ขึ้นไปลุยก่อนก็ได้ครับทุกคนถ้าเล่นคนที่สองนะครับก็แปะในส่วนของตัวดากันเอาไว้นะครับถ้าตัว naganadel ตายก็เอาดากันขึ้นไปก็ได้นะครับทุกคนแต่ถ้าถามว่าเอา naganadel สองตัวขึ้นไปลุยค่อยเอาตัวดากันขึ้นไปลุยอย่างเงี้ยได้ไหมมันได้นะแต่ผมบอกเลยว่ามันทำค่อนข้างยากครับเรามีโอกาสโดนซาบิน่าฆ่าด้วยซ้ำครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าเอาตัว naganadel ขึ้นไปลุยแล้วก็เอาตัวดากันขึ้นไปปิดน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเจอนกเหลืองนะครับทุกคนเอาตัว naganadel อ่ะขึ้นไปตีนะครับถ้าเรามีนิฮิเลโกะสองตัวอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับผมอ่า naganadel ตีไป สี่สิบ เมื่อเราผ่าน turn ลดไป สามสิบ จากการติดพิษนกเหลืองก็ตายทันทีนะครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวไปดูในแมตช์กันเลยครับผมไปครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย อีวุยอะครับ Thunder ทุกคน Thunder ฮะ มันก็ต้องมีการติดพงติดพิษกันบ้างเลยนะอืมเราอัดแรงๆได้เลยนะ ว้าวเราจะรีมือเลยวะ อุ้ยอัดดีกว่าทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืมตาหน้าค่อยจั่วก็ได้นะ หรือไม่ก็ผมว่าโป Copycat น่าจะดีกว่าเผื่อ อีโวได้นะฮะโอ้โห เอ้ยอย่างน้อยหัวหนึ่งยังดี โอเค สี่สิบ อัดไปก่อน ผมว่าน่าจะ Copycat จะดีที่สุด โอ้เพิ่งได้ ถ้าเขาดองมือขนาดนั้นเราก็สบายนะ อือหือ โอ้โหงานเข้าเลย เฮ้ย โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องหวัง อีโวให้ได้นะ อืม มีแค่จี้เดียวด้วย แต่เขายังลงอะไรไม่ได้นะไม่จำเป็นต้อง rest card นะทุกคน โอ้ rest card ขึ้น เจ๊ผม rest card เหรอครับไม่ rest นะ อืม ไปฮะ ตีมาติดพิษอ่ะ เอาไม่ rest ฮะ ที่จริงตรงนี้เราควรไว้นี่ฮิเลโกะแต่ผมกลัวอืมผมว่าผมลงไว้ก่อนเดี๋ยว เผื่อครับไม่แน่ เออจริงเราลงนี้ฮิเลโกะน่าจะดีกว่านะ ไอ้ตรงนี้ผมอาจจะพลาดว่ะ อืม พลาดจริงพลาดจริงจริงเราควรลงนี้ฮิ อืม ใช่เราควรลงนิฮิเลโกะ โอเค อืม ใช่เราควรลงนิฮิว่ะจะได้จัง อืม ถอยมันต้องมีเอ็กซ์ปีดนะไม่ถอยไม่มีเอ็กซ์ปีดถอยยากจัดเลย อือหือ อืม ผมมองว่าควรแปะไว้เท่านี้ก่อน ตาหน้าเข้าตัวนี้ขึ้นมาตีแปดสิบอ่ะไม่ตายอ่ะ มันต้องถอยเลยวะ แต่ได้แต่ได้แต่ได้ตรงนี้แหละที่ไม่ได้เอาติดพิษไอ้นั่นมา อืมต้องลงนี้ฮี อ๋อตีเหรอครับ โอ้เจ้าทันเดิร์ดขึ้นมาเหรอ อืม เอาอะไรขึ้นมาฮะ เอาผมตีก่อนนะ หมดแล้วล่ะ อืม จั่วให้หมดฮะ ปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้ผมไม่เห็นนิฮิเลโกะนะโทษจริงถ้าเห็นนี่ก็น่าจะไอ้นั่นละ อืม โอเค เขาจะเอาตัวนี้ขึ้นมาก็ได้ผมมีไซรัสนะ อืม ถ้าโดน red card ก็ น่าจะเหนื่อยนิดนึง อือฮึ จีจีครับ เกือบไปทุกคน โอ้ มาแล้วครับเจ้าตัวนี้ Anti เอ็ก จี ต้องเยอะด้วย อืม ไม่เป็นไรฮะ เล่นมัน มี S Speed ถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ ตาหน้าค่อยว่ากัน ถ้าไม่โดน red card ก็ถือโอเคอยู่ อ่ะฮะ โอ้ต้องแปะตัวนี้ถึงสองจี้อย่างเงี้ยตีเข้าเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะ อุ้ย อืม น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห นี่ฮีคู่อ่ะ อืม อ่า ผมแค่ใช้ S Speed เผื่อไว้ก่อนเนาะ อืม ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห naganadel จี้มันน้อยไปมั้งผมว่า อืม ไม่เป็นไร ตาหน้าตีได้ฮะ ตายแน่นอน อือฮึ โอเค เอาก่อนเลยครับผม อย่าไปหย่องนะ นี่ ถ้าเขาอีโวมาก็เจ็ดสิบ ผมว่าเอานกเหลืองขึ้นมาก่อนแน่เลย แต่ไม่เป็นไร เรามีลูซามีนด้วยนะ โอเค เขาหวังว่าจะอีโวได้ครับผม แล้วเอานกเหลืองขึ้นมา ไอเนี่ยเราจะตาย แต่เราสู้กับเขาได้อยู่นะ นกเหลืองตายเลยนะฮะ ต้องแปะนกเหลือง ก็ไปรอลุ้นละ เราก็อยากได้เรดการ์ดนะ แต่กลัวตัดแล้วขึ้นมือมากเลย <laughs> เนี่ยทุกคนนกเหลืองตาย ตอนแรกเรา ถ้าลงนิฮิสองตัวนี้ก็คือตายแบบนี้เลยนะ เออเราพลาดนิดนึง แก้ตัวแก้ตัว โอเค มาครับ อันนี้เขาวันฮิตเราได้แล้ว โอ้จีจีครับผม โอเค mirror deck ไหมฮะอึ๊บโอ้ไม่ใช่นะ โอ้ มหาเวทดูดดาว มหาเวทดูดดาวทุกคน คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ อย่างน้อยก็ต้องโดนจ้อก่อนนะจ๊ะ นิฮิมาบอกเลยสะเทือนโอเค โหถ้าตัวหน้าเป็นไอตัวนี้นะบอกเลยว่าโคตรเถื่อนนะ อืม นี่เนี่ย เอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป โหผมไซรัสนี่คือแบบ <laughs> ต้องขึ้นหลังๆนะขึ้นก่อนนี่ก็ลำบากนะโอ้ได้ดูดดาวอ่ะ แต่ถ้าเขาตีผมเขาก็ติดพิษปะแต่เขาตีสองฮิตเราตายนะ มาฮะ ปึ๊บโอ้โห ถ้าหน่อยขึ้นตั้งแต่แรกนะ เราก็จะสบายไปเลยฮะ ไปครับผม โดนไปไอ้หนู เอ้ย ตีเราเขาติดพิษนะ เขาน่าจะต้องดูดดาวก่อน อืมไอตัวนี้ตีขึ้นไปนี่ลำบากเลยนะ โอ้ผมแย่แล้วทุกคน ดูดถ้าดูด ดูดเป็นร้อยกลับขึ้นมา เอ้า ก็นี่ดีฮะ <laughs> ก็เจอตัวนี้สิครับผม เราจะเจาะพิษให้แบบงามๆเลย อือฮะ อืม ไปฮะ นี่เนี่ย ติดพิษปะ มันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันต้องประมาณนี้แหละ อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไงเขาก็ต้องดูดดาว ต้องดูดไม่ดูดผมได้ อืม ยังไงก็ต้องดูด แต่เขายังติดพิษอยู่ ก็มีซาบีน่าสองใบเหรอ อัดแน่นเลยฮะ เออ ไม่มีฮะ ไปอะขึ้นนะมาน้ำอู้แต่เมื่อกี้ถ้าเขาตีมาน้ำผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้เลยนะ แต่ทำไมเขาเล่นแบบนี้ผมรู้สึกแปลกๆว่ะ มีฮิวเหรอ จั่วก่อนแล้วกัน จั่วก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหไซรัสกับเลส เอ่อ ถ้าอย่างนี้เราน่าจะต้องแปะ แบบนี้น่าจะดีสุด หรือเขาหวังดูดดาวให้ได้ทุกคน น่าจะมีดูดดาวหรือเปล่าวะ อืม ไม่มีถอยนี่เสร็จผมเลยนะ อ่าฮะ ฮิวก็ไม่ได้อะแปดสิบเท่ากัน ต้องมีดูดดาว ไม่มีต้องถอย จีจีฮะ ไซรัส <laughs> อ่าฮะ โชคดีที่เขาใช้ซาบีน่านะ บอกตรง ไม่ใช้ซาบีน่าผมนึกไม่ออกนะ จีจีครับผม ขึ้นมาไอ้หนู เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอเค หัวครับผม เราเจอ โอ้ สู้ยากจัง ถ้าหัวจะสู้ยากว่ะ อะไรต้องเล่นก่อน อีวุยเอฟี่อะ เอฟี่อะสิ โอ้แต่กัดได้ตั้งสามสิบนี่เถื่อนจัดเลยนะ อืม โปเกบอล โปเกบอล อืม ก็ต้องลงนะ ต้องลง เอฟี่สองทีตายโดนกัดสามสิบก่อนไม่เป็นไรหรอก อืม อืม ยังไงตาหน้าต้องอีโว ตีสวนไม่ได้เลย โอเค ถ้าตาหน้าตีแปดสิบได้ก็ต้องยอมนะ อือฮึ แต่เขาจะติดพิษสักหน่อย เราตีไปติดพิษอีกรอบ อืม ว่าแล้วต้องมีเอฟฟี่ เราตีเป็นร้อยติดพิษ โอ้ มีฮิว เหมือนบังคับตายเลยฮะ เขารู้ว่าเนี่ย เขารู้ว่าตายทุกคน เขารู้ว่าตายก็ต้องกดดันนะ ตัวนี้ก็ตายตายหมด อืม แต่เขากะถอยไง แต่ถอยจี้เขาจะทันไหม ฮิล อ๋อ หรือเขากะตี โอเคเขากะตีใช่ อ๋อ ตัวนี้ตีแหละผมว่า อืม มีอีวี จะตีจริงเหรอ โอ้ อืม โอ้ น่าจะชนะแล้วนะ โอเค ล็อกแล้วฮะ อืม ผมว่าชนะแล้วนะ ไม่น่าละ นอกจากจะมี Giant Cave ปะ จะมี Giant Cave ไม่อาจจะสู้ไม่ได้ เอ้ย ไม่ ไม่ละ ตีมาลดสามสิบ ตาย ใครตีมาก็ตายช็อตนะ เถื่อนจัดเลย สู้ยากนะ กดดันนะ ไอไอตัวมาน้ำเนี่ย ผมเล่นนี่ชนะมา ตานี้ถ้าชนะเป็นตาที่ห้าแพ้มาแค่ตาเดียวนะ แพ้เพราะฝ่ายตรงข้ามมีน้องพวงหลีด เออ ถ้าไม่มีนี่ผมก็น่าจะได้อยู่นะ อืม อีจีฮะ โอ้โห เด็กนี้เก่งนะทุกคน หัวครับทุกคน ไปครับ poipole อุ้ย เรามีโปเกมอนคู่เลยนะ โอ้โห ก็ดีนะ คือ อุ้ย ก็อดแฮนรีบครับ เราตัดมือแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย นิฮิเลโกะด่วนเลยจ้ะ ถ้านิฮิเลโกะได้ใบหนึ่งนี่ล้มได้นะ ไม่ได้ ล้มไม่ได้วะ อืม ขอดูนะ ว้าว ขอตัดมือ ต้องลงว่ะ เสียดายจัง ผมต้องลงเลยทุกคน อืม เขาตีผมได้ก่อนนะ แต่ถ้าผมเนี่ย มีนิฮิเลโกะสักตัวนะ แค่ตัวเดียวนะทุกคน บอกเลยว่าเอาได้แน่นอนฮะ อ่าฮะ หานิฮิเลยครับผม ไม่ลงใช่ไหม เราหานิฮิเลโกะไม่มีฮะ หาครับผม ขอแค่นิฮิเลโกะมาครับ แค่นั้นเอง เถื่อนเลยอ่ะ นิฮิเลโกะมาเหอะ ไม่มา อุ้ยมาทุกคน อุ้ยแจ๋ว โดนนะ อื้อหือ บันเทิงแล้วครับผม ดักไลต้องโดนก่อนอะ มาฮะดักไลเป้านิ่ง ถ้าถามว่าควรแปะอะไรก็ควรแปะม้าน้ำนะ เพราะว่าถ้าตัวนี้ตายเอาตัวนี้ขึ้นได้เลยไง อืม แปะม้าน้ำมันดีที่สุดแล้ว ไม่เห็นมีใครเข้าใจ Over App Store เหรอครับผม อืม นายก็ต้องรับ damage ก่อนนะนะ โอ้โอ โหถ้าจวดได้สลัดนี่แย่เลยนะ โอ้โห ปากเรานี่สุดจัดเลยว่ะ เฮ้ย แต่ว่า จีเขาก็ไม่พอมั้ง ผมว่าไซรัสดาร์กไลได้จบแน่นอน ถ้าเขาไม่ฮิวนะ โอเค โอ้โหย เตรียมไซรัสแล้วอะบอกเลย จะเอาไดโนเสาร์ขึ้นมาก่อนไหมเนี่ย อืม อือหือ ถอย เอาตัวนี้ขึ้นมาเหรอ เออว่ะ เอามาได้นี่ว่ะ ว้าเยอะจัง เออ เราถอยไม่ได้จี้เราไม่พอเนาะ เอาขึ้นมาเดี๋ยว ไม่น่ามีลิฟต์หรอก มีก็แย่หน่อย อืม มีก็คือผิดแผน เล่นผิดแล้วกัน <laughs> โอเค โอเค นอกจากเขาจะมีฮิว โอ้โห มีเลสว่ะ ตู้เมตู้ไอเด็กเอ เมกาทะเลียไม่ได้จริง ตู้ยาก ตู้ยาก โอ้โห จะได้ โอเคครับ ทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนชอบ deck พิษนะครับ ก็ไปลอง deck นี้กันก็ได้นะครับผม ผมก็มองว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกอีก deck หนึ่งนะครับ สามารถเล่นคนแรกก็ได้ คนที่สองก็ได้นะครับ มีการรับมือที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับผม แล้วก็การ combo การติดพิษเนี่ย มันก็ช่วยให้เราแบบคำนวณนะว่าเอ้ยถ้าเราเล่นแบบนี้เขาติดพิษแบบนี้อ่าใน turn นี้เขาจะตาย turn นี้เขาไม่สามารถมาลุยเราได้อย่างเงี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างสนุกครับเพื่อนๆแต่ถ้าใบไหนไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ชอบการ์ด supporter ใบไหนเออถ้าเป็นใบนี้น่าจะดีกว่าใส่เมดอันน่าจะ work กว่าอะไรเงี้ยก็ลองใส่ดูนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victory ทีนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ